สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผม ก็ วันนี้ก็จะ พูดเรื่อง ถึงเรื่องของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกวักมรกตด่างนะครับชำใบนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการชำใบนะครับ ที่ผมชำไว้นะ นี่ฮะตัวนี้ก็ อยู่ในกระปุกนี้คือการอบนะครับตัวนี้ผมอบไปสองเดือนแล้วนะครับ คือสองเดือนเพราะว่า วันที่เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับตรงนี้นะครับเป็นวันแรกนะครับที่ที่รับ เป็นรูปวันแรกที่รับมานะครับแล้วก็ วันที่รับนั้นก็คือชำ ชำแล้วก็อบไว้ในกระปุกนี้เลยนะครับอบไว้ในกระปุกนี้เลยแล้วก็ ผ่านมาสองเดือนแล้วครับนี่คือผ่านมาสองเดือนแล้ว เราก็จะมาเปิดดูนะครับว่าสภาพ อ่าสภาพของน้องที่อยู่ข้างในกระปุกนี้นะครับที่ผมอบไว้เนี่ย จะยังสดชื่นแล้วก็มีรากหรือยังนะครับมีรากหรือยังแล้วก็มีตุ้มหรือยัง มีหัวหรือยังนะฮะ เราก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ เราจะมาเปิดกระปุกนี้ดูนะครับ ที่ผมอบไว้สองเดือนแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็เทียบเปรียบเทียบรูปจากวันแรกที่รับน้องมานะครับเป็นเป็นใบตัดสดนะครับเป็นตัดสด ใบคู่มานะครับแล้วผมมาแยก นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับเปิดขึ้นมาพร้อมกันเลยนะฮะ โอ้โหยังสดมากเลยนะครับเนี่ยครับแบบว่า สภาพคือสด แบบ ยังสดอยู่นะครับแล้วก็ดินแต่ดินนี่ วัสดุปลูกนี่รู้สึกว่าจะจะแห้งไปนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเอ่อ จะมีรากหรือเปล่านะครับเออ มีแล้วนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่คือ เห็นรากไหมครับ นี่คือรากนะครับ นี่คือรากที่โผล่ขึ้นมานะฮะ กล้องไม่ชัดนะครับผมกล้องไม่ชัดดูจากกล้องแล้วไม่ค่อยชัดนะครับแต่นี่คือรากที่แทงออกมานะครับ น้องมีรากแล้วนะครับ ใบนะครับนี่คือลายด่าง ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ ด่างเยอะมากนะครับแล้วก็กลัวว่าน้องจะออกมาเปลือกหรือเปล่านะครับต้องดูก่อนเพราะว่าสองใบนี้คือมาคู่กันนะครับแล้วผมมาแยกทีหลังนะ คือเรา เอฟ มาในในในรูปแบบของใบคู่นะครับ พอดีเราอยากได้เยอะเราก็เลย ตัดอีกตัดแยกกันชำนะครับส่วนใบนี้เป็นด่างแบบ ด่างเขียวนะครับแบบนี้นะฮะ ตัวนี้ก็สดนะครับ ใบยังสดอยู่นะฮะสองเดือนแล้วนะครับที่ผ่านไปเนี่ย ดูรากครับนี่คือรากที่แทงออกมาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้โชว์นะครับตัวนี้ตัวนี้ซื้อมาทีหลังนะครับซื้อมา มีรากมานิดหน่อยแล้วก็ตัวนี้ลายจะสวยนะครับ เขาห่อสเปกนัมมอสมานะครับ แล้วก็ เขาแถมตัวนี้มาคือชุดนี้นะฮะให้ดูว่าชุดนี้นะครับ ชุดนี้คือมามาแบบนี้ ส่วนวัสดุปลูกผมมามาปรุงแล้วก็มามาเปลี่ยนมาเปลี่ยนแล้วก็ เอามาชำไว้ลักษณะนี้นะครับคือจะเป็น สายนะครับเป็นสายสำหรับให้ความชื้นนะครับแล้วข้างในคือมีน้ำอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ดูฮะตัวนี้ขึ้นหน่อแล้วนะครับ คือเดี๋ยวเราให้ดูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะรื้ออีกตัวนึงให้ดู นี่ครับคือ ตัวนี้คือแทงขึ้นมาแล้วครับขึ้นหน่อ ก็ระยะเวลาที่ชำก็ประมาณ ก็เกือบสองเดือนแล้วครับที่รับมาแต่ตอนที่รับมามีรากแล้วนิดหน่อยนะครับ อ่าตัวนี้ก็แทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราจะมารื้อกันดูนะครับ จริงๆคือมีรากแล้ว นะครับ มีรากแล้วเดี๋ยวมารื้อกัน จริงๆไม่อยากรื้อนะ ดื้อทำไมดื้อทำไมไม่ใช่ของกินนะนอนเลย เดี๋ยวเหอะ ไม่ใช่ของกินนะเนี่ย จะปรับเป็นชำในกระถาง สี่นิ้วนะครับจะย้ายมาชำในกระถางสี่นิ้วนะครับ อ่าโอเคครับออกมาแล้วโอ้สวยงามครับสวยงามมากว้าวเหมาะครับเหมาะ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  สวยงามนะครับนี่ครับ คือมีหัวแล้วนะครับนี่ให้ดูหัวนะครับ เนี่ยฮะดูเลยนะครับใครจะชำอ่า ใครจะชำแบบนี้นะครับ นี่คือรากนะครับใครจะชำกวักมรกตด่างนะครับเป็นการชำใบนะครับ แบบที่ผมชำอ่าแล้วก็อบไว้ในกระปุกนะครับวัสดุปลูกก็ ทั่วไปนะครับเป็นอ่า เป็นมะพร้าวสับนะครับเพอร์ไลท์แล้วก็ผสมกับ อ่าดินปลูกนะครับตัวดินปลูกทั่วไปก็ได้นะครับผมแต่จะเน้นให้มีความโปร่ง ให้มีความโปร่งมากพอสมควรนะครับแล้วก็เราให้ความชื้นเขา ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ เอาไปอบไว้ในกระปุกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีก ตัวหนึ่งนะครับอีกใบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมารื้อตัวนี้ดูนะครับตัวนี้ก็ ออกทางแบบ คือด่างด้านหน้านี้จะค่อนข้างที่จะ เป็นด่าง ด่างมิ้นท์นะครับไม่ใช่ขาวไม่ใช่เหลืองแต่จะออกแบบครีมครีมมิ้นมิ้นนะครับ สีกล้องคือภาพกล้องคือไม่ชัดเลยนะฮะ ก็จะอธิบายให้ฟังส่วนด้านหลังก็จะเขียวเยอะหน่อยนะครับเราก็จะลุ้นว่า น้องจะ โอเคเรามาลุ้นรากกันนะครับสำหรับ ใบนี้นะครับผม ใบนี้นะฮะดูรากนะครับ ว้าว รากก็สวยนะครับ แล้วก็มีหัวแล้ว นะครับ มีหัวแล้ว แต่ว่าหน่อยังไม่แทงนะครับ น้องยังไม่แทงหน่อ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถาง นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกระถางเป็นอ่า เป็นไซส์สี่นิ้วแบบนี้นะครับ เป็นไซส์สี่นิ้วแบบนี้แล้วก็จะชำ จะชำไว้ในลักษณะนี้เลย เพราะว่า ตัวนี้ที่เราชำมานะครับ ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ก็ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ว้าว แทงหน่อไงฮะ สำหรับคนที่ชำใบแล้วก็ ลุ้นมาตลอด เราดูมาทุกวันนะครับ เราส่องทุกวันว่าน้อง อ่ามีรากหรือยัง มีหน่อหรือยังเนี่ยครับ คือเราจะรู้สึกว่า โอ้โห ดีใจมากนะครับ เห็นหน่อขึ้นมานะครับ ก็ผมจะใส่น้ำลงไปประมาณ ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ประมาณนี้พอนะฮะ นะครับ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เพราะว่า น้ำนี่เราเติมได้บ่อยๆนะครับ ถ้าน้ำแห้งก็ค่อยเติมนะครับ หรือถ้าถ้าเราใส่ในน้ำนะครับ ถ้าใส่น้ำลงไปแล้วก็แช่ไว้ลักษณะนี้แล้ว เกิดตัววัสดุปลูกนี้เปียกชุ่มมากเกินไปนะครับ แล้วก็แค่เทน้ำทิ้งนะครับ แค่เทน้ำทิ้งแล้วก็พักไว้สัก สองสาม วันค่อยมาเติมน้ำใหม่นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมมันก็จะมี มีน้ำอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมา รดน้ำหรือว่าอะไร เราก็ปล่อยไว้เลยนะครับ ปล่อยไว้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้เลยลักษณะนี้แล้วก็ ค่อยดูว่าช่วงน้ำแห้งปุ๊บเราก็ค่อยมาเติมนะฮะ แล้วก็วางลงแค่นี้เองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ่ากระปุกนี้อาจจะเล็กเกินไปนะครับ เราก็ หากระปุกที่เป็นไซส์ปากกว้างนะครับสี่นิ้วนะครับ หากระปุกที่เป็นไซส์ปากกว้างสี่นิ้วแบบ แบบนี้นะครับ ก็จะจะพอดีนะครับ ใส่น้ำไว้ลักษณะนี้แล้วก็มี มีสายนะครับลงมา แช่น้ำนะครับ แล้วก็ความชื้นก็จะถูกดูดขึ้นไป ในกระถางนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมารดน้ำนะฮะ แล้วก็เราก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่เลยครับ หน่อครับผม ได้หน่อแทงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการชำใบกวักมรกตด่าง นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดถูกใจและกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ